สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องไอญ่า อิงฟ้าทีวีนะครับ ก็เดี๋ยวพ่อจ๋าพาเข้าครัวก็จะมา ทดลองใช้ ไอตัวหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็เมนูแรกที่เราจะลองวันนี้ก็เด็กๆขอมาครับ นี่ครับเป็นเฟรนช์ฟรายครับ เราจะใช้หม้อทอดน้ำมันทอดนะครับ รสชาติหน้าตาเป็นยังไงนี่อันนี้ยังไม่ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า เพิ่งจะทดลองใช้เป็นครั้งแรก ครับเริ่มต้นแล้วก็เอาเฟรนช์ฟรายครับเรียงใส่หม้อทอดก่อน ก็ปริมาณก็สักจานหนึ่งครับ ครับเสร็จแล้วก็ปิดเข้าไปครับเดี๋ยวเราจะมาเซตอุณหภูมินะครับ ตอนนี้มันจะมี standard ของมันอยู่แล้วนะครับ ว่าเราอบอะไรตั้งไว้เท่าไหร่ ก่อนนี้เราจะลอง set manual ดูก่อน ก็จะปรับไว้สักสองร้อยองศานะครับ ก็จะอบสัก สิบห้านาทีครับเดี๋ยวลองดูก่อน ครับก็อบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวลองมาเปิดดูนะครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไง นี่ครับโอ้โห สีน่ารับประทานครับ น่าจะโอเคนะอย่างนี้แล้วก็คราวหน้าเราก็จำ อุณหภูมิประมาณนี้แล้วก็เวลาประมาณนี้นะครับ นี่ครับอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็จะเอาไปเสิร์ฟเด็กๆแล้ว มาแล้ว เฟรนช์ฟรายทอดแสนอร่อยมาแล้ว
ว้าว น่ากินจังเลยฟ้า จะเอาชิ้น
นี่เป็นเฟรนช์ฟราย เขาเรียกเฟรนช์ฟรายทอดหรืออะไรเนี่ย
ไฟปิ้ง
เป็นเฟรนช์ฟรายทอดจากหม้อทอดไร้น้ำมัน
เริ่มกับ
เป็นไงอร่อยไหมคะ
อร่อย อร่อยสุดๆเหมือนทอดเองเลยอ่ะ
ว้าว
อร่อยมาก ใส่รองเท้าส้นสูง นี่ <laughs> รองเท้าส้นสูง ว้าย รองเท้าส้นสูง โอ้ อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมา
นี่เฟรนช์ฟรายจิ้มซอส
ก รองเท้า
ขาเยี่ยมไหม
คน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 
เยี่ยมไหมคะอิงฟ้า
เยี่ยม
เยี่ยมมากอร่อยมาก ไม่มีน้ำมันด้วยเนาะ
จริงเหรอ
นี่เราใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน
ไม่ไม่ใช่ใช้น้ำมันเลย
ในการอบเฟรนช์ฟราย
ไม่ได้ใช้น้ำมันเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
ไม่ไม่ใช้น้ำมันอร่อยมากเลย
ใช่
ไม่ใช้น้ำมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ โอเค โอ้ยไฟละลาย ละลายเลย อะไรกินกัน อร่อย นี่เลย อืม
อร่อยไหมคะ
อะไร
อร่อยมาก นี่ก็จะเป็น นี่เป็นการใช้หม้อไร้น้ำมันครั้งแรกของเราเลยนะครับ ในการทำเฟรนช์ฟราย นี่
เยี่ยม
ถูกใจเด็กๆเลย
เยี่ยม เยี่ยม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  ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มไลค์ให้พวกเราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราค่ะบ๊ายบาย เย้ บ๊ายบาย เย้